Onikuma ออกหูฟังมาค่อนข้างหลายรุ่นมากๆนะครับ โดยเฉพาะรุ่นที่เป็นรหัสยอดฮิตของเขานั่นก็คือ X สิบ ผมบอกเลยว่าตัวนี้สร้างชื่อมากๆนะครับ เพราะเสียงค่อนข้างดีบวกกับ microphone ที่ค่อนข้างดีด้วย วันนี้ผมมากับตัวไหนนะครับ ผมมากับ Onikuma X สิบ ซึ่งตัวนี้เป็นสีขาวจริงๆผมรีวิวไว้แล้ว ใครอยากจะดูรีวิวสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เครื่องหมายตกใจตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครสนใจสีขาววันนี้ผมบอกเลยขาวชมพูสวยงามมากๆ จะเป็นลักษณะยังไงลองไปชมกันนะครับ เริ่มจากตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับ สีขาวน่าสะสมมากๆ ตัวหูฟังมีหูแมวมาให้ด้วยสายหวานถูกใจแน่นอน ในท้องตลาดจะมีทั้งหมด สี่ แบบให้เลือกนะครับ ทั้งสีดำและสีชมพู ซึ่งจริงๆ แล้วเราเคยรีวิวไปแล้วสำหรับตัวนี้กดเครื่องหมายตกใจนะครับ บนขวาตรงนี้สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะฮะ สเปคการใช้งานนะครับที่เป็นเบื้องต้นของเขาเลยตัวนี้นะฮะ แจ็คเป็นรูปแบบ ยู เอส บี บวก สามจุดห้า มิลลิเมตร หูฟังเป็นรูปแบบ headphone มาตรฐาน วัสดุตัวนี้จะเป็น เอ บี เอส นะครับ ถือว่าตอบโจทย์มากๆในเรื่องของความแข็งแรง speaker อยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ นี่คือขนาด driver ของเขา Frequency Response อยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะฮะ ที่สำคัญสุดท้ายตัวนี้สายยาวอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เมตร ดึงได้แบบยาวๆเลยนะครับ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนั่นก็คือหูแมวนะครับ แล้วก็ตัวไมโครโฟน สายแยกสัญญาณ สามจุดห้า มิลลิเมตร และที่สำคัญคือหูฟัง สิ่งที่เห็นตรงนี้เดี๋ยวด้านในเราจะได้เห็นกันแบบจัดๆนะครับ ว่าใช้งานอะไรยังไงได้บ้างนะฮะ ต่อมาคือส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับ นั่นก็คือส่วนของดีไซน์และวัสดุตัวนี้ผมบอกเลยนะฮะ ถ้าเห็นหน้าตาของเขาผมบอกเลยคุณผู้หญิงนะครับ แล้วก็คุณผู้ชายสายหวานหลายๆคนเนี่ยอยากจะจับจองเป็นเจ้าของแน่นอน ที่สำคัญเขามีจุดเด่นด้วยมีหูแมวด้วย จะเป็นลักษณะยังไงลองไปชมนะครับ รูปแบบการออกแบบนะครับ เป็นรูปแบบหูฟัง gaming สายหวาน การตัดกันของสีเป็นสีชมพูกับสีขาว มีไฟส่องผ่านโลโก้สีขาวคมมากๆนะฮะ ปรับระดับได้ทั้งหมด เจ็ด ระดับด้วยกันนะครับ ปรับได้กว้างมากๆ อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าการปรับระดับของหูฟังตัวนี้กว้างมากๆ ย้ำไว้เลยนะครับ สามารถใส่ทุกขนาดหัวได้แน่นอน พิเศษนะครับ ตรงนี้คือพอร์ต Inline Control สามารถควบคุมความดังเบาและเปิดปิดไมโครโฟนได้ลองใช้งานกันได้สำหรับใครที่ได้ไปนะครับ วัสดุตัวนี้เป็นอลูมิเนียมบวกกับพลาสติก เอ บี เอส แข็งแรงแน่นอนนะครับ ด้านบนจะมีหนังเทียม สอง สีครอบมาให้ด้วย ซึ่งที่สำคัญนะครับ หูฟังเป็นหนังเทียมครอบเช่นกัน บวกกับด้านในจะมีโฟมซับหนา หนึ่ง ชั้น ไม่ระคายเคืองระหว่างการใช้งาน และใส่ใช้งานระบายความร้อนได้ดีแน่นอน สายเป็นสายถักยืดหยุ่นได้นะฮะ พอร์ตเป็นรูปแบบ ที อาร์ อาร์ เอส สามจุดห้า มิลลิเมตร บวก ยู เอส บี แยกระบบการทำงานใน พี ซี ได้นะครับสำหรับใครจะใช้งานกับ พี ซี ใช้งานได้สะดวกแน่นอน แต่ผมต้องย้ำไว้ก่อนนะครับว่าตัวแจ็ค ที อาร์ เอส เนี่ยนะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตร ใช้งานได้อย่างเดียวนะครับ คือการใช้งานกับพอร์ตเสียง ส่วน ยู เอส บี ใช้เพื่อเสียบใช้งานไฟอย่างเดียวนะฮะ ไม่ได้ใช้ควบคู่กันนะครับ จริงๆไม่เสียบ ยู เอส บี ก็สามารถใช้งานหูฟังได้ อันนี้ผมต้องย้ำไว้ก่อนนะครับ เผื่อบางคนไม่รู้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราอยากนำตัวหูฟังไปใช้งานตัวนี้ผมบอกเลยนะครับ ว่าตัวแจ็คเขาจะมีแจ็ค ที อาร์ เอส ที่มีมาให้เพื่อแยกสัญญาณได้นะครับ ใช้งานกับ พี ซี ได้แน่นอน หูฟัง X10 จาก Onikuma ค่อนข้างสร้างชื่อได้พอสมควรนะครับ จากที่ผ่านๆมาตัวนี้ก็ถือว่าไม่ทำให้ผิดหวังสำหรับรายละเอียดทั้งหมดยอดเยี่ยมเหมือนเดิมทั้งสเปคและหน้าตานะฮะ สั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์ทุกอย่างอยู่ด้านล่างพร้อมช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆ สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ